เดี๋ยวผมลองนั่งบนตัววัวนะฮะ โอ้ เฮ้ยจริง ดูวิญญาณของจริงครับ
Full set เซตนี้ เลยสองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน
full set เลย
บาท
นี่ผมมี นัดมาดูโซฟาที่ร้าน SOFAPLUS นะครับ ร้านนี้ใหญ่มากนะฮะ เป็นร้านเฟอร์นิเจอร์ชั้นนำของประเทศไทย เขาเด่นมากเรื่องของ Customization ครับ
ทำไมถึงเลือก SOFAPLUS เหรอครับ เพราะเขาเป็นโรงงานผลิตเฟอร์นิเจอร์ในไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด หรือเกือบ สามสิบ ปีมาแล้วครับ ก่อนจะพัฒนาแล้วก็ส่งออกไปญี่ปุ่น เกาหลีใต้และยุโรป แต่ด้วยความเข้าใจในวัสดุงานฝีมือ และความต้องการเฉพาะของคุณลูกค้า มีทีมวิจัยออกแบบพัฒนาผลิตภัณฑ์โดยใช้หลักสรีรศาสตร์ และการคัดเลือกวัตถุดิบให้เหมาะสม ทำให้วันนี้ SOFAPLUS ต่อยอดสร้างแบรนด์ จนกลายเป็นหนึ่งในร้านโซฟาระดับพรีเมียมของไทยครับ โซฟาของ SOFAPLUS เริ่มตั้งแต่หลักหมื่นไปจนถึงหลักหลายแสนบาท แต่ว่าทุกตัวนั้นก็มีจุดเด่นเหมือนกันก็คือเน้นเรื่องการออกแบบที่ไม่เพียงแค่คำนึงถึงความสวยงามครับ แต่ยังให้ความสำคัญกับการนั่งใช้งาน รวมถึงยังสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบและขนาดตามความต้องการได้หมดอีกด้วยครับ
อันนี้เป็นวัสดุผ้า วี ซี ค่ะ เป็นตัวเริ่มต้นค่ะ
ดูแล้วสวยมากของจริงสวยมาก
ลายผ้าสวยค่ะ เน้นดีไซน์
เพื่อนๆเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนโซฟาได้หมดเลยครับ ตั้งแต่รูปทรงความนุ่มสีขนาดให้เหมาะกับบ้าน วัสดุที่จะห่อหุ้มเป็นผ้าก็มีให้เลือกหลายแบบ
อันนี้จะเป็นผ้านำเข้าจากเบลเยียม
อันนี้จากเบลเยียม อุ้ยนุ่มมาก
เขา easy clean แล้วก็ pet friendly ด้วย ทนรอยขีดข่วน
อ๋อ
ได้ดีผ้านำเข้าเหมือนกันจะเป็นแบบฟูๆนุ่มๆ
อ่า
ดีไซเนอร์ก็จะชอบตัวแบบนี้
คล้ายๆกำมะหยี่นิดๆ
ใช่ค่ะ มันจะเป็นเหมือนพวกงานขนแกะหน่อยๆ
หนังแท้ก็มีให้เลือกหลากหลายมากครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังวัวแท้พรีเมียมเกรดที่ดีที่สุด มีสมรรถธรรมชาติระดับสูง หนังวัวออสเตรเลียนุ่มเนียบดูแลง่ายไม่อมฝุ่น หนังวัวแท้จากอิตาลีชนิดนูบัก ผิวสัมผัสมีความด้านๆดูคลาสสิกและหรูหรา สวยพรีเมียมมีสไตล์
เดี๋ยวผมลองนั่งบนตัววัวนะฮะ แต่อันนี้น่าจะนุ่มกว่าตัววัว
ที่นี่เราก็สามารถเลือกได้หลายแบบนะ นี่คือตัวอย่างรุ่นที่ปรับเอนได้ด้วยระบบไฟฟ้า
เดี๋ยวผมจะลองปรับให้ดูนะครับ แทบจะนอนลงไปได้เลยนะครับ เขามีรีโมทให้ด้วยนะเนี่ย
อันนี้จะเป็นแบบปรับสองมอเตอร์แบบเก็บทีเดียวพร้อมกันกับกลาง ถ้าไม่ชอบรีโมทเรามีเป็นแบบปุ่มฝั่งเลือกได้นะคะ
อยู่ข้างๆอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ เป็นปุ่มด้านข้าง
นุ่มมาก นุ่มมาก
ส่วนนี้เรียกว่าเป็นโซฟาดูดวิญญาณครับ เป็นเบาะขนเป็ดเทียมให้สัมผัสที่นุ่ม แต่ก็แนบแน่นแบบที่หาไม่ได้โดยทั่วไปครับ
ข้างในข้างหลังมันจะเป็นวัสดุขนเป็ดเทียมอะค่ะ
อ๋อ
มันก็จะให้ feel ที่แบบเวลานั่งมันก็จะอุ้มช่วงหลังหน่อยนึง
อ๋อ ลองดู ลองดู
ค่ะ ชื่อรุ่นเมลค่ะละลาย
โอ้ เฮ้ยจริง ดูวิญญาณของจริงครับ บ๊ายบายครับ หลับก่อนนะครับ
อันนี้เป็นออสเตรเลีย เซตนี้ หกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งครับ ที่ร้านก็ยังมีให้เลือกอีกหลากหลายรูปแบบมาก
อันนี้ full set เซตนี้เลยก็ราคารวมส่วนลดแล้ว
Full set เลย
สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ดีไซเนอร์ออกแบบมาให้ตัวใช้ material ในการ mix กัน วัสดุเบาะหุ้มเป็นผ้า แล้วก็ frame จะเป็นหนังถูกออกแบบให้มันเป็น modular แยกชิ้นกันใช้งานกันได้ แล้วต่อกันเป็นดีไซน์ที่ต้องการได้เลยค่ะ
ดูแล้วอลังการมากๆ เดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูนะครับ อันนี้สบายมากเลยนะครับ มันจะไม่ยวบเหมือนกับที่เราเคยนั่งกับตัวโซฟาในบางชิ้นนะครับ และตรงช่วงขาของผมเนี่ยอันนี้พอดีเป๊ะเลย นั่งแป๊บนึงเดี๋ยวจะหลับแล้วนะครับ
ผมลองคำนวณเล่นๆแล้วกันนะครับ ถ้าใช้งานวันละ สอง ชั่วโมงนาน สิบ ปี ต้นทุนต่อวันหารออกมาเนี่ยตกอยู่ที่ สี่สิบ บาท แลกกับคุณภาพชีวิตและความสบายที่อยู่กับเราทุกวันผมว่า โอ้โห โอเคเลยนะครับ ผมมองว่าการซื้อโซฟาดีๆเนี่ยไม่ใช่แค่การจ่ายเงินแลกของนะครับ แต่ว่ามันคือการลงทุนในบ้าน เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีทั้งสำหรับตัวเราเองแล้วก็คนที่เรารักในบ้าน บ้านคือที่พักใจ โซฟาดีๆก็คือเพื่อนแท้ที่พร้อมรองรับเราเสมอครับ
SOFAPLUS เราเป็นโรงงานเองด้วยก็ผลิตในไทยค่ะ สถานที่ตั้งจะอยู่ที่ ซี ดี ซี นะ Crystal Design Center ค่ะ มี สอง โชว์รูมนะคะ โซนตึกเจนใกล้กับธนาคารกสิกร แล้วอีกตึกหนึ่งจะเป็นตึกดีค่ะอยู่ชั้นสองค่ะ
สนใจสามารถแวะไปทดลองนั่งแล้วก็ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้ที่ SOFAPLUS ทั้งสองสาขา หรือติดต่อได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้ครับ
ดูแล้วน่าสนใจนะครับ แต่ว่าผมจะเลือกโซฟาตัวไหน เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาเฉลยครับ